อ่าวันนี้นะคะ ถ้าเกิดเรานึกถึง วันที่สี่สิงหานี่เราจะนึกถึงอะไรกันดีคะกวางคะวันนี้สี่สิงหานึกถึงอะไรคะ
คะ วันที่สี่สิงหาเหรอ ถ้าพูดถึงวันที่สี่สิงหาเราก็จะนึกถึง ของขวัญ
อ๋อของขวัญค่ะ น่ารักมากเลยอ่าต่อไปเราไปหาโบจังนะคะ ว่าวันที่สี่สิงหาจะนึกถึงอะไรกันคะสี่สิงหาเรานึกถึงอะไรดีคะโบจัง
นึกถึงของขวัญค่ะ
อ๋อค่ะ ไปหาอุ้มกันนะคะ วันนี้สี่สิงหานึกถึงอะไรคะ
นึกถึงใส่พินค่ะ
เฮ้ย
ใช่แล้วนึกถึงสายพินไง
ใช่เนอะเราต้องนึกถึงโยโย
สุขสันต์วันเกิดนะสายพิน
่ เย่เย่ บ๊ายบาย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ก็ขอให้โยโย่มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเพื่อนที่น่ารักของเราอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ Happy Birthday นะสายพิน มีความสุขมากๆนะคะ คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา เรียนเก่งๆเหมือนที่ status ดีๆขึ้นไว้นะ แล้วก็ขอพรเผื่อเพื่อนๆด้วยล่ะ
ค่ะ
เออสุดท้ายนี้เราก็ขอให้สายพินมีความสุข แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ติด ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็จะไปได้ไปเรียนด้วยกันนะ
ไปด้วยไปด้วย
ขอให้สายพินสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆเลย เข้าคณะสังคมสงเคราะห์ได้ด้วย
ขอบคุณค่ะ โอเค แล้ววันนี้เราก็จะให้เพื่อนๆนะ มา พูดเกี่ยวกับ คำอวยพรวันเกิดให้สายพินกิจฉลองกัน โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปหาอุ้มกันนะคะว่าอุ้มอ่ะจะพูดกับสายพินว่าอะไร อุ้ม อุ้มอุ้มวันนี้วันเกิดสายพินอวยพรให้สายพินหน่อยสิ
ขอให้ใส่พินมีความสุขนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะ แล้วก็ขอให้เรียนจบนิติอย่างที่ฝันนะ แล้วก็สังคมสงเคราะห์ด้วย แล้วก็ ถ้าเรื่องอะไรไม่ดีไม่ดีก็ขอโทษนะ รักเสมอ จุ๊บจุ๊บ
อืม